สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะผมกับร้านยางตานกนะฮะของดีเมืองปทุมนะฮะจากคลิปที่แล้วนะฮะที่เรานำเสนอล้อ Lenso ตัวใหม่ไปนะครับผม D1FC นะครับผม วันนี้ครับผมลูกค้าจัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ กับเชฟสีแดงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูล้อกันครับผม Lenso Project D ครับผมนี่สีดำ ดุดันเลยอ่ะสวยมากครับผมสีสวยมาก เป็นดำเงานะครับผมLenso Project D นี่ฝาแท้มั้ง ฝาแท้เลยแหละอันน่าจะฝาแท้มันมีโลโก้ Lenso อยู่เห็นปะ นี่ D1FC นะครับผม นี่ประมาณนี้สีดำเงา ข้างหน้า9ครึ่งครับผมข้างหลัง10ครึ่งเดี๋ยวเราพาไปดูล้อหลังกัน มาดูล้อหลังครับผม นี่ล้อหลัง สวยเลยอ่ะคือมันสวยครับผม นี่มันเป็นดำเงานะฝ่ามือหนึ่ง ฝ่ามือผมยังเล็กเลย เนี่ย สวยครับผม Lenso Project D ฮะ นี่ฝาเหมือนกันนี่โลโก้ Lenso นี่ D1FC ครับผม ข้างหลัง10ครึ่งฮะ นี่ฝ่ามือดีอ่ะคือสวยอ่ะคือมันสวยครับผมสีดำเงา ปกติถ้า Lenso ที่เราเห็นก็จะเป็นขอบเงาใช่ไหมฮะแต่นี้แล้วเป็นดำครับผมดำหมดเลย มันดูดุอ่ะ กับรถสีแดงเข้าเลยอ่ะ นี่ให้ดูรอบๆนี่ครับผม สวยเลย ประมาณนี้ครับผม สำหรับลูกค้าคนไหนนะฮะสนใจนะครับผม กับล้อ Lenso ตัวนี้นะฮะสั่งทางร้านได้นะผมเพราะเราตอนแรกเราเอามาแค่ชุดเดียวครับเพราะเพิ่งเปิดตัวครับผม ลูกค้าก็มาจัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สนใจติดต่อได้ครับผมเดี๋ยวเรานำมาให้เดี๋ยวเราหามาให้ครับผม สำหรับเจ้า Lenso Project D D1 FC นะครับผม โอเคฝากไว้เท่านี้ครับผมวันนี้เราพามาชมรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะฮะ ฝากติดตามผลงานร้านยางตานกนะครับผมว่าจะมี ผลงานดีๆรถสวยๆล้อสวยๆงานเทพๆมาให้ชม อย่างต่อเนื่องเลยนะผมจากช่อง YouTube Facebook นะครับผมเพจนะฮะ โอเคแล้วเราก็จะทิ้งเบอร์โทรไว้ ท้ายคลิปนะผมสำหรับลูกค้าคนไหนนะฮะที่สนใจล้อ นะครับผมยางโช้คช่วงล่างเรามีครบนะครับผมที่ร้านเลย โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีครับ